จากกรณีเมื่อวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ในระหว่างการประชุมคณะกรรมาธิการอุตสาหกรรมที่มีนายอัครเดชวงษ์พิทักษ์โรจน์ สสราชบุรีพรรครวมไทยสร้างชาติเป็นประธานค่ะ ซึ่งมีระเบียบวาระพิจารณากรณีการขนกากแร่อุตสาหกรรม บริษัทผาแดงอินดัสทรีจำกัดมหาชน และกรณีการติดตามการแก้ไขปัญหาจากสถานการณ์ไฟไหม้โกดังเก็บกากอุตสาหกรรมและสารเคมีจังหวัดระยองค่ะ โดยนายจุลพงษ์ทวีศรีอธิบดีกรมโรงงานอุตสาหกรรมได้เผยกับประธานคณะกรรมาธิการในช่วงท้ายของการประชุมค่ะว่าหลังจากนี้ตนคงไม่สามารถดำเนินการให้ได้แล้วเพราะตนได้ยื่นหนังสือลาออกกับปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมไปแล้วเมื่อสักครู่ทั้งนี้ค่ะนายจุลพงษ์ทวีศรีจะเกษียณอายุราชการในวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยเข้ารับตำแหน่งอธิบดีกรมโรงงานอุตสาหกรรมเมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะอย่างไรก็ตามค่ะเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขณะนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีลงพื้นที่ไฟไหม้โรงงานเก็บกากสารเคมีอุตสาหกรรมจังหวัดระยองได้ซักถามอธิบดีกรมโรงงานค่ะว่าลงพื้นที่เมื่อใดซึ่งอธิบดีกรมโรงงานตอบว่าลงพื้นที่เมื่อวานนี้ค่ะจากนั้นค่ะนายกรัฐมนตรีจึงตอบเชิงต่อว่าเหตุเกิดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทำไมลงพื้นที่เมื่อวานนี้ตนมองว่าช้าเกินไปมันไม่ถูกเพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากล่าสุดวันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะนายจุลพงษ์เปิดเผยค่ะว่าผมยื่นหนังสือลาออกผมตั้งใจทำงานนะในระยะปีกว่าที่ผ่านมาแต่เราก็ต้องได้รับการสนับสนุนจากผู้บริหารสิ่งที่เกิดขึ้นได้มีข่าวว่าอยากให้เกิดการเปลี่ยนแปลงตัวอธิบดีเพื่อปัญหาตรงนี้จะดีขึ้นผมก็โอเคผมลาออกแต่ตอนนี้ยังมาทำงานอยู่นะซึ่งตอนนี้ได้ยื่นใบลาออกไปแล้วไม่ได้น้อยใจผมคิดว่าคงถึงเวลาแล้วไม่ขอพูดว่าเกิดจากแรงกดดันหรือไม่กดดันแต่ตรงนี้ผมยังขอทำงานให้เต็มที่เต็มความสามารถจนกระทั่งเขาอนุมัติให้ลาออก